สวัสดีค่ะ พบกับแม่หนิวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแม่หนิวจะมาแนะนำแนวทางการเป็นคุณแม่มือใหม่นะคะ ว่ามีวิธีรับมือและเตรียมความพร้อมยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
Family Man คุณพ่อมือใหม่ ติดตามไว้เลย
ก้าวแรกของการเป็นคุณแม่ของเรานะคะ ก็เริ่มต้นจากการที่เรามีตัวอ่อนน้อยๆนะคะ อยู่ในท้องของเรานี่แหละค่ะ 40 สัปดาห์แห่งการดูแลลูกน้อยในครรภ์ของเรานะคะ คุณแม่ที่มีกายพร้อมใจพร้อมนะคะ จะสามารถสร้างรากฐานที่แข็งแรงให้กับลูกน้อยในครรภ์ของเราได้ และสามารถพัฒนาต่อยอดไปถึงอนาคตที่ดีของลูกน้อยของเราได้ค่ะ เพราะพัฒนาการทางสมองและร่างกายของลูกน้อยของเรานะคะ สามารถเสริมสร้างตั้งแต่อยู่ในครรภ์นะคะ โภชนาการที่ดีของคุณแม่ และความรู้ที่มีประโยชน์ของคุณแม่นะคะ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ จะช่วยให้ลูกน้อยของเรานะคะ มีจุดเริ่มต้นที่ดี และพร้อมสำหรับการเติบโตท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วค่ะ ยุคที่คำว่าเทคโนโลยีเป็นแขนขาอีกข้างหนึ่ง และจะเกิดความเปลี่ยนแปลงที่คุณแม่ทุกคนก็ยังคาดไม่ถึง นอกจากเตรียมพร้อมให้ลูกแข็งแกร่ง มีทักษะรอบด้านในการเอาตัวรอดได้แล้ว การเลี้ยงลูกให้เติบโตต่อไปเพื่อสร้างโลกของพวกเขา ก็ยังเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวอีกด้วยนะคะ เมื่อคุณแม่นะคะ มีความพร้อมทั้งด้านร่างกายจิตใจและความคิดแล้วนะคะ ลูกน้อยในท้องของเราเนี่ยก็สามารถรับรู้ได้ค่ะ และจะส่งผลถึงพัฒนาการทางด้านร่างกาย จิตใจสมองที่ดีด้วยค่ะ สรุปสิ่งที่สำคัญสำหรับการเป็นคุณแม่มือใหม่นะคะก้าวแรกของเราก็คือการเตรียมความพร้อมทั้งด้านร่างกายจิตใจนะคะ และความคิดนะคะ เมื่อเรามีทุกอย่างที่ดีแล้วเนี่ยลูกในท้องก็จะดีไปด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่หนิวด้วยนะคะ คลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมานำเสนอ หรือมีเรื่องราวดีๆอะไรมาแนะนำนะคะ ติดตามกันได้เลยนะคะ บ๊ายบาย
Family Man คุณพ่อมือใหม่ ติดตามไว้เลย